สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่าน ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เช่นเคยค่ะพลังงาน Random เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ไม่มีหัวข้อนะคะ แต่เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันว่า บทบทนี้เรื่องราวเรื่องนี้จะตรงกับชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้างที่เข้ามา รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง หรือสามารถนำไปปรับนำไปแก้ไข เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ได้ อันนี้จะยิ่งดีนะคะ พลังงานใดก็แล้วแต่ที่ ออกมาตามณหน้าไพ่นี้กระทบความรู้สึกของคุณ เกิดเป็นสภาวะเครียด คิดมากกังวลใจไม่สบายใจขวัญอยากให้ทุกคนทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ วางไว้ตรงนี้เลย เลือกรับไปแต่พลังงานที่คุณต้องการเท่านั้นไพ่เป็นแค่แนวทางไพ่เป็นแค่ guideline เท่านั้นนะคะ เช่นเดิมค่ะคุณสี่เขาสี่บทสรุปสี่ตรงไหนที่มีปัญหาเดี๋ยวขวัญเจาะเดี๋ยวขวัญขยายเพิ่มเติมให้นะคะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าจะมีชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้าง สถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้จะตรงกับคุณไหม มาให้พี่ไพ่ช่วยเช็คกันนะคะ อัศวินถือไม้ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สามเหรียญ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมกร จัสเมน ชาวธาตุไฟออกมาแล้วนะคะ ห้าไม้ ชาวธาตุไฟ เด่นๆ ชาวธาตุดินธาตุไฟนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ด้วยความเป็นอัศวินถือไม้คือคุณค่อนข้างที่จะมี passion กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นหรือพยายามเพื่อความรักความสัมพันธ์นะคะ บางท่านบางกรณีก็เป็นรักทางไกล แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเดินทาง ใครว่างก็ไปมาหาสู่กันอะไรอย่างเงี้ย คุณว่างคุณสะดวกคุณก็ไปหาเขา เขาว่างเขาสะดวกเขาก็มาหาคุณเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณพยายาม พยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไปดั่งจุดที่คุณต้องการนั่นแหละเนาะ รูปแบบความรักของคนเราไม่เหมือนกัน แต่คุณคือความรักที่คุณพยายามมาก คุณจริงจังมาก คุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณพยายามสู้เพื่อรักในครั้งนี้ สู้เพื่อรักในครั้งนี้ แต่ว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ มีปัญหาเกี่ยวกับบุคคลที่สามอ่า มีคนกลางเข้ามา มีบุคคลที่สามเข้ามาเป็นตัวแปรไหม ทำให้ความรักความสัมพันธ์เกิดการเคลียร์กัน อยู่ในระหว่างเคลียร์กันคุยกัน เหมือนคุณไปล่วงรู้อะไรมาหรือเปล่า คุณไปเจอข้อมูลอะไรหรือรับทราบข้อมูลอะไรมา เหมือนสิ่งที่คุณร่วงรู้มานี้มันเกิดเป็นปัญหา มันเกิดเป็นความขัดแย้งกันในตอนนี้เกี่ยวกับบุคคลที่สามมือที่สามหรือบุคคลแวดล้อมอื่น ที่มาทำให้ความรักเกิดการแปรเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้เนาะคุณอยู่ในช่วง คุยกันอยู่ในตอนนี้เคลียร์กันถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนี้ เกี่ยวกับบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลาง ระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเหมือนคุณไปรู้อะไรนี่แหละเนาะนี่ด้วยความเป็น judgment คือการไปรับรู้ข้อมูลไปรับรู้ข่าวสาร สิ่งที่คุณรู้มานี้มันทำให้เกิดการทะเลาะกัน มันเกิดเป็นความขัดแย้งกันนะคะ ตอนนี้คือไม่ได้มีไพ่ของการแบบจบหรือเลิกลากันไปเนาะอ่า มันมีปัญหากันอยู่ มันอยู่ระหว่างเคลียร์ใจกัน แต่ยังหาข้อสรุปเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้อะค่ะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้ เหมือนคุณอยากจะ หลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้ บางท่านบางกรณีก็คืออยากจะ ได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริง คุณจะได้แบบถ้ามันเกิดเรื่องนี้จริงๆ ถ้าเขาแปรเปลี่ยนเขาไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย นอกใจคุณอะไรอย่างเงี้ย นอกใจนอกกายคุณ คุณก็ไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้แล้ว คุณอยากปลดปล่อยตัวเอง คุณอยากออกไปจากความรักความสัมพันธ์ที่เขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณ เขาทำร้ายจิตใจคุณ เขาดึงใครเข้ามาหยามเกียรติและศักดิ์ศรีของคุณ คือทำร้ายจิตใจคุณนั่นแหละ คุณพยายามออกไป แต่คนคนนั้นก็ยังแบบเป็นพลังงานของการแบบ ไม่ยอมปล่อย เป็นพลังงานของความแบบยื้อ เป็นพลังงานของการแบบจบไม่สุดอย่างนี้ก็ได้ หรืออยู่ในช่วงของการเคลียร์ใจกัน พูดคุยกัน แต่ว่ามันยังหาข้อสรุปไม่ได้ มันยังมีปัญหา มันยังมีอะไรคาราคาซัง มันยังมีอะไรที่ติดค้างภายในใจของคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปร่วงรู้ข้อมูล แต่ว่า เขาคนนั้นก็อาจจะมีการแบบพูดกับคุณอีกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนยังยังยื้อกันอยู่นั่นแหละ เหมือนมีปัญหายังยื้อ เกี่ยวกับประเด็นของบุคคลอื่นที่เข้ามาแทรกกลางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ มีประเด็นคนที่มีปัญหากัน เขา คนนั้นจะเกิดในชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้างนึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ คุณอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขาความรู้สึกของเขาในตอนนี้นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ The Moon ชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างเครียดนะ คนคนนี้ค่อนข้างเครียดในตอนนี้ยิ่งกลางคืนนี่ฟุ้งซ่านคิดมากคิดเยอะนะคะเจ็ดเหรียญออกมาเจ็ดเหรียญธาตุดินพฤษภกันมาก่อนเห็นไหมคิดมากเลยนะคะเนี่ย ค่อนข้างเครียดกับปัญหาที่เกิดขึ้นหนึ่งไม้ออกมาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สองเหรียญธาตุดินพฤษภกันมกรอาจจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตของเขาก็ได้นะคะก็คือมีโอกาสเข้ามาอยากทำความรู้จักอืมสองเหรียญอ่ามีตัวเลือกมีช้อยเลือกไหมคนคนนี้แล้วคุณไปจับได้เป็นโอกาสที่ เข้ามาแล้วทำให้เขาเกิดความเขวอย่างนี้ก็ได้อ่ะคุณไปจับได้แต่ว่าเป็น ช่วงที่คุณต้องการให้เขาเลือกไหมอ่าต้องการให้เขาเลือกว่าเขาจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงจะเลือกคนนั้นหรือจะเลือกคุณถ้าเขาจะเลือกคนนั้นคุณจะได้ออกไปจากความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องการอยู่ในความสัมพันธ์ที่สามคนสามความในความสัมพันธ์น่ะคุณไม่ต้องการคุณต้องการให้เขาเลือกอะค่ะนี่เห็นไพ่ของ judgment ไหมก็คือการอยากรู้คำตอบต้องการคำตอบที่ชัดเจนคุณจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างนี้พร้อมตั้งรับแล้วก็เปลี่ยนรูปการความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้จากคนที่รู้จักคุณก็จะได้แบบ เปลี่ยนแปลงสถานะนั่นแหละอืมเปลี่ยนแปลงสถานะนั่นแหละแต่คนคนนี้ดูเป็นพลังงานของความแบบเครียดคิดมากเลือกไม่ได้เลือกไม่ถูกอยู่ในช่วงของการยื้อคุณอยู่นะคะเหมือนตอนนี้เหมือนเขาค่อนข้างที่จะสับสนในตัวเองพอสมควรแต่ถามว่าปล่อยคุณไหมก็ไม่ปล่อยเหมือนกันก็คือจับปลาสองมือไหมอ่าจับปลาสองมือไหมสองเหรียญออกมาก็คือสองเหรียญที่เขาถืออยู่นี้แต่ เลือกไม่ได้เลือกไม่ถูก คุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงคิดมากเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยคนใหม่ที่เข้ามาก็ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาเหมือนกันอันนี้ตรงกับคุณไหมคะตรงกับคุณไหมถ้าตรงก็ไปต่อถ้าไม่ตรงก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ระหว่างการ พิจารณาอยู่ระหว่างการให้เขาเลือกว่าจะจัดการกับสถานการณ์ยังไง สิ่งที่เขาดึงใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์แล้วเรามาไปต่อกันดีกว่านะคะว่าณตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นไรเมื่อคุณเจอคลิปนี้ความรู้สึกของเขา เขาจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงนะคะมาดูความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะ ห้าดาบนะคะห้าดาบชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็แปดถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Star ชาวลัคนาราศีกุมหรือคนที่เกิดวันที่แปด เก้าถ้วยนะคะเก้าถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนออกมาแล้ว มีปัญหามีประเด็นกัน คุณค่อนข้างที่จะ มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาเหมือนกันทะเลาะกันมีปากเสียงกันจากบุคคลที่สามในตอนนี้ เขาเองก็ค่อนข้างที่จะ เศร้าเนาะเศร้าใจในตอนนี้ กลัวว่าคุณจะออกไปจากชีวิตของเขา กลัวว่าคุณจะทิ้งเขานะคะ ในตอนนี้เป็นพลังงานของการแบบมีปากเสียงกันน่ะ คุณเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน คุณเองก็ไม่ยอมเหมือนกันที่จะต้องมาใช้คนรักร่วมกับใครอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างกลัวที่คุณจะออกไปจากชีวิตของเขา แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาต้องการเวลาต้องการเวลานะคะ The Star ออกมาก็คือขอเวลาเคลียร์ใจกับคุณ คือเขาไม่ต้องการให้คุณออกไปจากชีวิตของเขา เขาเศร้าเขาเสียใจนะคะ เป็นพลังงานของความเศร้า เป็นพลังงานของความแบบเสียใจ เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณด้วยความเป็น The Star ก็คือการปรับการเคลียร์ใจกัน การเปิดอกคุยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะมีคนคุย อืม คนคุยหรือดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ว่าคนคนนั้นที่เข้ามาเป็นแค่ความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เป็นความแบบเช็คเรตติ้งไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือเข้ามาแล้วทำให้เขาแบบเกิดความแบบ หลงอะไรอย่างเงี้ย หลงผิดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ก็คือความสุขที่เขาไม่ได้จริงใจ แต่ว่าเหมือนเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณนะคะในตอนนี้ เป็นพลังงานของความแบบคิด อืมถึงการทะเลาะกันมีปัญหากัน แล้วเขาคิดว่าถ้าคุณออกไปจากชีวิตของเขา อ่า แล้วเขาจะอยู่ได้ไหม เป็นพลังงานของความแบบอืมเยียวยาตัวเองอ่ะเขาคิดว่าเขาคงจะอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณ คุณคือความสุขของเขา คุณคุณคือคนที่เขาอยู่แล้วแบบเขาสบายใจอ่ะแต่คนที่ผ่านเข้ามาก็แค่ เป็นการแบบความสุขแต่ไม่ได้จริงจังอะค่ะ ความสุขแบบไม่ได้จริงจัง เป็นความสุขแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆแล้วมันก็ไม่สมควรที่จะทำเนาะอืมมันก็ไม่สมควรที่จะทำ แต่ไพ่เป็นแค่แนวทางนะคะ อยู่ที่ดุลพินิจของคุณนะคะ ว่าจะให้โอกาสเขาไหม ก็คือเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณนั่นแหละ ก็คือเขารับไม่ได้ที่จะไม่มีคุณในชีวิต เขาเป็นพลังงานที่รับไม่ได้ที่วันหนึ่งที่คุณจะต้องทิ้งเขาไปอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่สามารถที่จะทำใจได้นั่นแหละ ตอนนี้คือเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณ อยากเปิดอกคุยกันกับคุณนะคะ ก็คือคนคนนั้นเป็นแค่ความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาเฉยๆ จนมันทำให้เกิดปัญหาในความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆแล้วเขาก็ยังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ความสัมพันธ์นี้ก็คือคุณนะคะ ที่เขาค่อนข้างที่จะแบบ ยังอยากไปต่อ ยังอยากที่จะคลี่คลายปัญหานี้กับคุณอยู่ ยังอยากเคลียร์ใจกับคุณในตอนนี้ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะสามารถจัดการกับความรักความสัมพันธ์ที่เขาดึงเข้ามา ที่ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับรักสามเศร้านี้ได้ไหมทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเกิดความสั่นไหวในความสัมพันธ์ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะจัดการกับปัญหารักที่มันเกิดคบซ้อนนี้ได้ไหม เรามาดูกันนะคะ ขอสี่ใบนะคะ ว่าเขาจะจัดการได้ไหม ขอขยายสองเหรียญนะคะ สี่เหรียญ ไพ่ของเขาออกมาอีกแล้ว Strength The Devil นะคะ คนที่เกิดวันที่เจ็ดหรือคนที่เกิดวันเสาร์ Strength ชาวลัคนาราศีสิงห์ คนที่เกิดวันที่หนึ่งหรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ จัดการยากนะคะ คนคนนี้อ่าอยากเคลียร์ใจกับคุณ แต่ว่า เป็นพลังงานของความแบบ ไม่เด็ดขาดอ่ะอ่าไม่เด็ดขาดต่อให้เขาวันนี้เขาอาจจะเคลียร์ใจกับคุณคุยกับคุณ แต่ว่าภายภาคหน้าเหมือนจะมีในเรื่องของ บุคคลที่สามมือที่สามก็คือเคลียร์ไม่ได้ก็ยังมีการวนเวียนกลับเข้ามา วนเวียนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกอยู่ดีอ่ะอืมด้วยความเป็นสองเหรียญอยากเคลียร์ใจกับคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยขอเวลาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะมันขึ้นไพ่ของ The Star ก็คือการเคลียร์ใจกัน แต่ว่าต้องใช้วันและเวลาค่ะ ก็คือขอเวลาอะไรอย่างเงี้ยขอเวลาจัดการปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นพลังงานของความแบบไม่เด็ดขาดอ่ะ คุณก็พิจารณาดูรูปการของคุณแล้วก็คนของคุณความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็คือความแบบไม่ยอมปล่อยใครออกไปจากความรักความสัมพันธ์น่ะ ด้วยความเป็นทั้งสี่เหรียญแล้วก็เจ็ดเหรียญก็คือการแบบเลือกคิดมากคิดเยอะใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วความเป็น Strength อ่า The Strength เข้ามาก็คือการแบบพยายามอ่ะพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์นั่นแหละพยายามที่จะจัดการกับปัญหาที่เขาสร้างขึ้น แต่ว่าด้วยความเป็น The Devil ไงเขาก็ยังแพ้ให้กับกิเลสของมารเขาก็ยังแพ้ ความแบบลุ่มหลงที่เข้ามาก่อกวนจิตใจเขาหรือเข้ามาทำให้เขาเขวหรือทำให้เขาแบบปันใจอะไรอย่างเงี้ยหรือมีความสัมพันธ์ลับๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแพ้ให้กิเลสของมารนะคะหรือคนคนนั้นอาจจะจะเข้ามาอ้อนหรือเข้ามาแบบอยู่ในส่วนไหนของเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องมีบทบาทอะไรอยู่ในพื้นที่ที่เขาต้องการให้อยู่ก็แบบอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือคนคนนั้นอาจจะเข้ามาออดอ้อนเขาทำให้เขาเกิดความเขวได้นะคะก็คืออยู่ในพื้นที่ลับๆก็ได้ไม่มีสถานะก็ได้ไม่ต้องเปิดตัวก็ได้ อยากให้อยู่ตรงไหนก็จะอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือระวังให้ดีนะคะคือเขาจะแพ้ให้กิเลสของมารก็คือต่อให้คุณจะให้เวลาเขาจัดการแต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความแบบไม่กล้าตัดสินใจอ่าไม่กล้าตัดสินใจด้วยความเป็นสองเหรียญนะคะต่อให้เขาจะรู้สึกกับคุณแต่เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบ ไม่กล้าอย่างที่ขวัญบอกไม่เด็ดขาดนั่นแหละแล้วก็แพ้ลูกอ้อนของคนคนนั้นที่เข้ามาเป็นตัวแปรในความรักความสัมพันธ์ใดๆแล้วอยู่ที่คุณนะคะอย่าให้ไพ่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เกิดปัญหานะคะคุณก็ดูบริบทของคุณเอาดูคนของคุณเอาว่าเป็นหน้าไพ่นี้ไหมเขาชัดเจนเขาจริงจังเขาเด็ดขาดไหมหรือเขาจะเกิดเป็นคนที่แบบมีชอบเป็นคนที่ลังเลตัวคุณจะรู้ดีว่าเขาเป็นคนที่ ไม่กล้าตัดสินใจไหมเวลาเจอสถานการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือณตอนนี้ความรักความสัมพันธ์เกิดปัญหามาสักพักนึงแล้วมันก็เป็นปัญหานี้ใช่ไหมคุณก็ดูบริบทของคุณนะคะขวัญอยากให้คุณฟังเพื่อเป็นแนวทางไม่อยากให้ฟังแล้วเอาไปตัดสินเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ให้มันเกิดปัญหาทะเลาะกันรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าถ้าคุณยังอยู่ในความรักความสัมพันธ์เพราะด้วยความเป็นห้าห้าไม้คือการแบบยื้อคือการแบบให้เขาแบบไปจัดการกับปัญหาของเขาแล้วคนคนนี้ก็ไม่ยอมปล่อยอ่ะคนคนนี้ก็ยังไม่ยอมปล่อยเป็นสถานการณ์ที่ยื้อไม่จบไม่สิ้นนะคะคือสร้างสถานการณ์ให้คุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันไม่จบอ่ะมันไม่จบอืมแล้วเรามาดูกันต่อดีกว่านะคะว่าถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์เช่นนี้ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีนี้สถานการณ์จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูบริบทของคุณกับเขานะคะเพราะดูแล้วเขาไม่ยอมปล่อยอ่ะ อยู่ที่คุณเท่านั้นนะใจคุณเท่านั้นที่เป็นประธานใจคุณเท่านั้นที่จะเด็ดขาดใจคุณเท่านั้นที่จะเอาตัวเองออกมาจากวังวนนี้ได้ใจคุณต้องแกร่งใจคุณต้องเด็ดขาด แต่ถ้าแบบคุณใจอ่อนอะไรอย่างนั้นก็จะเป็นสถานการณ์ของห้าไม้ มาดูบทสรุปกันต่อนะคะ ต่อจากนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นเช่นไรสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีนี้ ไพ่ของเจ็ดดาบออกมามันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ทำอะไรลับหลังอ่ะทำอะไรลับหลังทำเรื่องที่ คุณไม่ชอบหรือทำอะไรที่ผิดต่อคุณนั่นแหละคือทำอะไรไม่บอกคุณอ่ะมีเรื่องลับๆอ่ะมีเรื่องลับๆเกิดขึ้นนะคะ เด็กถือถ้วยแต่มันก็จะเป็นพลังงาน เมื่อคุณไปล่วงรู้เมื่อคุณจับได้มันก็จะเป็นลักๆเลิกๆอ่ะขอโอกาสขอปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่แบบนี้ร่ำไปมันจะเป็นแบบนี้อะค่ะคุณอ่าขอโอกาสขอเริ่มต้นใหม่เด็กถือเหรียญออกมาทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะ คุณต้องแกร่ง คุณต้องเข้มแข็งนะคะ คุณต้องแกร่ง คุณต้องเข้มแข็ง เพราะไพ่อยากให้คุณเป็น Queen Queen of Wands คือคนที่เก่ง คือคนที่ no สน no care ค่ะ เขาทำร้ายจิตใจคุณหลายครั้งหลายคราวแล้วอ่ะเขาทำอะไรลับหลังคุณอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้คุณจะให้โอกาสให้เขาเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังเป็นวนลูปอยู่เช่นนี้ มันก็ยังเป็นวนลูปอยู่เช่นนี้ เขาก็ยังแบบ เห็นไหมคะ ราชินีที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ถือทั้งไม้ ถือทั้งดอกทานตะวัน ก็คือมือทั้งสองข้างไม่ยอมปล่อยอะไรสักทางอะค่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เมื่อคุณจับได้เมื่อคุณไล่ทัน เขาก็แบบมาอ้อนมาง้อขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้คุณแบบรู้ถึงความจริงจังของเขาอะค่ะ ด้วยความเป็นเด็กถือเหรียญคือความมั่นคง คือการเริ่มเริ่มที่จะจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มที่จะแบบพูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณไว้ใจเขาอีกครั้งศรัทธาในความรักอีกครั้ง เชื่อใจเขาอีกครั้งนั่นแหละแต่คือเป็นเด็กไงคะคือเป็นเด็กแล้วคนคนนี้ก็ต้องการควบคู่ความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้ามองในเรื่องของบริบทของคุณนะคะถ้าอันนี้ขอนจะมองมุมกลับให้บริบทของคุณ คุณสามารถออกมาจากความรักความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ออกมาได้เลยคือไม่ต้องเคลียร์อะไรทั้งสิ้นน่ะอ่าไพ่อยากให้คุณไม่ต้องพูด ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ถ้าคุณชัดเจน ถ้าคุณตั้งมั่น ถ้าคุณใจแข็งอ่าไม่อยากให้คนคนนี้มาทำร้ายจิตใจคุณอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณให้โอกาสหลายครั้งแล้วมันก็ยังเหมือนเดิม คุณก็ออกมาแบบเงียบๆเลยอะค่ะ ออกมาไพ่ของเจ็ดดาบคือความเงียบไพ่ของเจ็ดดาบคือความแบบไม่พูดอะไร แล้วคุณจะออกมาจากความสัมพันธ์นั้น เมื่อวันหนึ่งที่คุณดีขึ้น คุณจะมองย้อนกลับไปด้วยรอยยิ้มเลยค่ะไพ่ของเจ็ดดาบเห็นผู้ชายท่านนี้ไหมมันอาจจะหนักด้วยความแบกดาบอะด้วยความแบกมันก็อาจจะหนักอยู่แล้ว แต่วันหนึ่งที่หายดีแล้ว แผลหายดีแล้ว คุณจะยิ้มให้กับ อดีต อืม อดีตที่คุณออกมาเลยก็ได้ รู้อย่างนี้ออกมาตั้งนานแล้ว รู้อย่างนี้ไม่ทนให้เขาแบบ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ ไม่ทนให้เขาแบบหลอกคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มองกลับไปยังเบื้องหลังมองกลับไปยังอดีตคุณจะยิ้มเลยด้วยซ้ำวันนี้มันอาจจะหนักด้วยความเป็นเดอะแบกแต่ว่าคุณจะ ด้วยความเป็นเด็กเนาะโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาคุณอาจจะเจอรูปแบบชีวิตที่มีความสุขก็ได้ทุกคนนะคะทุกคนเมื่อเจอเหตุการณ์ที่ทำร้ายจิตใจแต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะอยู่ตรงนั้นให้เขาทำร้ายจิตใจเราเป็นคนที่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะด้วยความเป็นเด็กไปหากิจกรรมที่ชอบหรือเปลี่ยนแปลง mindset ตัวเองหรือรูปแบบการใช้ชีวิตอะค่ะที่คุณชอบอะด้วยความเป็นเด็กคือความสุขการเริ่มต้นใหม่อะค่ะเด็กถือถ้วยเด็กถือเหรียญคือการเริ่มต้นทั้งนั้นไพ่อยากให้คุณเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่ชีวิตของคุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไปสนใจสิ่งที่เป็นรูปธรรมทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ไปทำงานอะไรก็ได้ หรือไปจริงจังกับงานอดิเรกอะไรก็ได้อะหันเหเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปลี่ยนโฟกัสนั่นแหละเปลี่ยนโฟกัสย้ายโฟกัสนั่นแหละไปจริงจังตรงนั้นแล้วคุณจะลืมเขาได้ คุณจะ กลายเป็นคนที่แกร่งจากสถานการณ์นี้ กลายเป็นคนที่ no สน no care ความรักเลยก็ได้ความสัมพันธ์เลยก็ได้ กลายเป็นคนที่ ทำงานเก่ง กลายเป็นคนที่พึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้อะค่ะไม่ได้สนใจเลยว่าชีวิตของใครจะเป็นยังไง คุณโฟกัสแค่หน้าที่การงานความมั่นคงตัวของตัวเอง ความสุขของตัวเอง การดูแลตัวเองทั้งนั้นนะคะ คือคนที่เก่งคือคนที่ไม่สนใจในเรื่องของความรักเลย แต่ไปโฟกัสมุ่งมานะในความมั่นคง ความเป็นตัวเอง ความสุขของตัวเองมากกว่า อยู่โสดโสดก็อยู่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ Queen of Swords เนาะคือ คุณจะกลายเป็นคนที่เก่ง คุณจะกลายเป็นคนที่ฉลาด คุณจะกลายเป็นคนที่มากรู้ความสามารถอ่ะ อ่ามองคนแบบ ทะลุปุโป่งเลยอะค่ะ ตอนนี้คือเป็นคนที่เหมือนใครจะเข้ามา ในชีวิตคุณอะคุณจะอ่านเกมคนออก คุณจะรู้มีเซนส์มีสัญชาตญาณเห็นแมวดำไหมคะ มีสัญชาตญาณในการอ่านใจคนออก ในการรู้ว่าผู้คนเหล่านั้นจะเข้าหาคุณด้วยจุดประสงค์อะไรอ่ะอ่าเหมือนคนที่แบบมีเซนส์มีสัญชาตญาณแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชัดเจนกับเป้าหมายตัวเอง เป็นคนที่ถ้าจะเข้ามาแล้ว toxic ในชีวิตของคุณ คุณไม่อนุญาตอืมคุณจะมีความแบบ กล้า มีความเด็ดขาด เป็นคนที่ไม่เสียเวลากับผู้คนเหล่านั้น ไม่เสียเวลากับสถานการณ์ที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณเสียเวลาคุณจะไม่เสียเวลากับผู้คนเหล่านั้นเลย เป็นคนที่ กล้าค่ะ เป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณ มีจิตวิญญาณที่เด็ดเดี่ยวมากต่อจากนี้ เป็นทั้ง Queen of Wands เป็นทั้ง Queen of Swords เนาะคือ ใครที่เข้ามาแล้วแบบไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ยใครที่เข้ามาแล้วหาผลประโยชน์ในความสัมพันธ์ คือคุณจะอ่านคนเหล่านั้นออก แล้วคุณก็จะไม่เสียเวลากับคนเหล่านั้นเลยเออสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามา มันสอนให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง มันจะสอนให้คุณกลายเป็นคนที่เด็ดขาดต่อจากนี้ใดๆแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ชีวิตของคุณต่อจากนี้ ประสบผลสำเร็จในความต้องการที่จะมีที่จะเป็นของคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้เสมอนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย